เจ้าชายแฮร์รี่ดยุคแห่งซัสเซกส่งคืนเงินจำนวน สองจุดสี่ ล้านปอนด์หรือประมาณ เก้าสิบสี่ ล้านบาท ซึ่งใช้เป็นค่าบูรณะซ่อมแซมพระตำหนักฟร็อกมอร์คอตเทจคืนแล้ว หลังจากที่ทรงใช้งบประมาณของรัฐไปในการปรับปรุงพระตำหนักครั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้ว ค่าใช้จ่ายในการบูรณะพระตำหนักแห่งนี้ใช้งบประมาณจากเงินปีส่วนพระมหากษัตริย์ ซึ่งหลังจากที่เจ้าชายแฮร์รี่และพระชายาทรงสละฐานันดรศักดิ์พระราชวงศ์ชั้นสูงเมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าชายแฮร์รี่ทรงแสดงความประสงค์จะจ่ายเงินทั้งหมดคืน เงินปีส่วนพระมหากษัตริย์คือเงินที่กระทรวงการคลังของสหราชอาณาจักรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ และการบำรุงรักษาพระราชวัง รวมทั้งพระตำหนักที่ประทับต่างๆ ล่าสุดโฆษกของเจ้าชายแฮร์รี่เปิดเผยว่าพระองค์ได้ทรงจ่ายเงินคืนคลังเต็มจำนวนเรียบร้อยแล้ว และพระตำหนักฟร็อกมอลจะยังคงเป็นที่ประทับของพระองค์และครอบครัวในสหราชอาณาจักร ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการใช้เงินคืนนี้มีขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่เจ้าชายแฮร์รี่และพระชายาบรรลุข้อตกลงกับ Netflix ในการผลิตเนื้อหาหลายรายการ ซึ่งทั้งสองอาจจะปรากฏพระองค์ในบางรายการด้วย สัญญานี้กินระยะเวลาหลายปี ครอบคลุมการผลิตเนื้อหาทั้งภาพยนตร์ สารคดี ซีรีส์ รายการโชว์ และรายการสำหรับเด็ก ฟร็อกมอร์คอตเทจเป็นอาคารสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า ในเขตพระตำหนักฟร็อกมอร์ใกล้กับพระราชวังวินเซอร์ นอกกรุงลอนดอน ซึ่งสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองได้พระราชทานให้กับเจ้าชายแฮร์รี่และพระชายา และทั้งคู่เคยใช้อาคารหลังนี้จัดงานเลี้ยงฉลองพิธีเสกสมรสเมื่อเดือนพฤษภาคม คริสตศักราช สองพันสิบแปด พระตำหนักฟร็อกมอลควรจะเป็นที่ประทับแสนอบอุ่นของเจ้าชายแฮร์รี่และพระชายา แต่พระตำหนักเก่าแก่แห่งนี้กลับกลายเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทั้งสองพระองค์ทรงสละฐานันดรศักดิ์พระราชวงศ์ชั้นสูง การวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงที่ทั้งสองพระองค์ทรงจัดเตรียมที่ประทับสำหรับเริ่มสร้างครอบครัว ซึ่งเจ้าชายแฮร์รี่และพระชายาทรงเห็นว่าไม่เป็นธรรมและละเมิดสิทธิส่วนพระองค์ การนำภาษีของประชาชนมาใช้เป็นประเด็นที่ตามหลอกหลอนราชวงศ์อังกฤษมาตลอดหลายทศวรรษ และเป็นจุดที่ถูกหยิบยกมาวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะเงินปีส่วนพระมหากษัตริย์และงบประมาณสำหรับการรักษาความปลอดภัย โฆษกประจำพระองค์ของเจ้าชายแฮร์รี่กล่าวถึงการจ่ายเงินคืนว่าการจ่ายเงินคืนเป็นพระดำริของเจ้าชายแฮร์รี่เงินจำนวนนี้ครอบคลุมค่าซ่อมแซมบูรณะพระตำหนักฟร็อกมอร์คอตเทจซึ่งเป็นพระราชทรัพย์ของสมเด็จพระราชินีนาถและยังคงเป็นที่ประทับของดยุคและครอบครัว